Boost Your Brain ตอน เทคนิคการเปลี่ยนของเก่าให้เป็นของใหม่
วันนี้ขอนำเครื่องมือในการสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ จากรายการตรวจสอบของ Osborne หรือ Osborne Checklist โดยมีหลักแนวคิด 9 แนวทาง ที่จะเป็นตัวช่วยในการสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆให้กับผลิตภัณฑ์ เรามาลองพัฒนานาฬิการุ่นใหม่ด้วย 9 เทคนิคเหล่านี้กันเถอะ 1. เอาไปใช้อย่างอื่นได้หรือไม่ เช่น ตั้งการเตือนได้ สามารถบอกอุณหภูมิได้ 2. ดัดแปลงใช้อย่างอื่นได้หรือไม่ อย่างการนำกรรไกรมากลายเป็นเข็มนาฬิกา หรือเม็ดกระดุมเป็นตัวเลขแทน 3. ปรับเปลี่ยนได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสี หรือเปลี่ยนรูปร่าง 4. เพิ่มหรือขยายได้หรือไม่ เพิ่มขนาดตัวเลขเพื่อให้มองเห็นได้ชัดขึ้น 5. ลดหรือหดได้หรือไม่ ลดขนาดตัวเลขบางตัวแทน หรือจะลดให้เหลือแค่ตัวเลขเฉพาะเวลานั้นก็ได้ 6. มีอะไรทดแทนได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบ วัสดุ หรือจะเป็นเรื่องของพลังงานที่ใช้ เช่น จากถ่านเปลี่ยนเป็นชาร์จแบต 7. จัดใหม่ได้หรือไม่ จัดองค์ประกอบภายในใหม่ จากอนาล็อกกลายเป็นดิจิตอล 8. สลับได้หรือไม่ สร้างตัวเลขแบบย้อนกลับให้เป็นนาฬิกาแบบเดินย้อนหลังได้ สุดท้าย 9. ผสมหรือรวมได้หรือไม่ เช่น กลายเป็นเครื่องเล่นเพลง หรือโคมไฟในตอนกลางคืน ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปสร้างสรรค์ต่อยอดตามแบบของคุณดูสิ อาจจะได้สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยก็ได้